จ้าอันนี้แม่ละมุนแก้วเกิดนี่ก็ อัน ลูกสั่งให้ถ่ายรูปให้เนาะก็ หัดเฮ็ดให้เขาแม่เขาอยากเห็นบ้านเขาคือฮอดบ้าน สั่งให้แม่ถ่ายรูปให้เนาะมีต้นหยังแน่พะนะ ถ่ายมาดูนะ แม่ก็สิถ่ายรูปให้เบิ่งเนาะนี่ก็ต้นก็ไข่หอม ผักอีตู เออถ่ายให้เบิ่ง ว่ามีหยังแน่ ถ่ายให้ลูกเบิ่งแน่แม่เอ้ยว่าคืนฮอดบ้าน แม่ก็เฮ็ดไว้ท่าลูก อ่าสองตายายก็เฮ็ดเล่นไปตามภาษาก็มี บักม่วงบักละมุด อ่าปลูกไว้แล้วก็มีกอไผ่ มีกอไผ่ไว้ อ่า ต้นบักนาว หมากขาม ปลูกไว้ท่าลูกเต้าต้นประดู่ก็มี ก็มีกล้วยน้อยหนึ่งสิล่ะ แล้วก็สิมี ต้นกล้วย ต้นกล้วยก็มีผักบักบวบบักหยังปลูกไว้กินนั่นล่ะ มีกอไผ่ ต้นกอไผ่ ต้นข้าวเมานี่บักข้าวเมานี่ข้าวเมา มีบักข้าวเมา มันหานาทีแน่อย่างละน้อยไป มันก็ต้น ไผ่ ไผ่ใหญ่น้อยหนึ่งกำลังปลูกอันนี้ก็ไผ่เลี้ยง ต้นประดู่แน่ก่อไผ่แน่ ก็สิมีต้นบักลิ้นฟ้า ต้นบักลิ้นฟ้านี่เขาก็สิ ภาษาไทยมันก็สิว่าบักเพกาล่ะว่าแต่ว่าอีสานเขาก็สิว่าหมากลิ้นฟ้า แล้วก็สิมีต้นขี้เหล็ก ต้นแก้วมังกรนี่นะ ปลูกไว้พอได้อยากได้กินอ่า บ่บ่บ่ได้ขายดอกได้กินแต่ว่า เฮ็ดไปซะก่อนอ่า แต่ว่าผักกระจองอ่ะ เริ่มขายแล้ว กำละห้าบาท ขายได้สามมื้อแล้ว ลองขายเบิ่งว่ามันอยู่ซื่อๆบ่มีเวียกก็เลยหาขายอันนี้นี่ต้นบักคอมล้อมเลยนี่ ต้นไม้ป่าอันนี้ต้นคอมล้อมนี่ อันนี้บักน้อยนาคือบักเขียบ บักแก้วมังกร อันนี้ล่ะ ในสวนทำมีเท่านี้ล่ะส่ง ให้ลูกสาวเพิ่นมันบ่คักเพิ่นก็อยากให้แม่ถ่าย หัดถ่ายแล้วก็ขอโทษเด้อเฮ็ดบ่ค่อยดีปานใดดอกอ่าสวัสดีเด้อค่ะ